ก็รู้สึกดีใจนะที่ ที่ตำนานหรือว่าความเป็นมาของเรื่องถั่วเม็ดเดียว เอ่อ เป็นจุดเริ่มต้น ของ การทำกิจกรรมของโรงเรียนนะนะ มันก่อกำเนิดมาจากกิจกรรมที่อยู่ณวันนี้ ก่อกำเนิดมาจากโครงการถั่วเม็ดเดียวของโรงเรียนลูก
แค่เรื่องราวของต้นถั่วก็สามารถพาพวกเราไปเรียนรู้ได้หลายวิชาเลยนะครับ แบบนี้แหละครับที่เขาเรียกว่าการสอนแบบบูรณาการหรือการสอนแบบองค์รวม ซึ่งครูที่บ้านร่อนบอกว่าเป็นการจัดการการเรียนการสอนในหลักสูตรท้องถิ่นที่มีวิชาการงานอาชีพและเทคโนโลยีเป็นแกนเชื่อมโยงวิชาต่างๆ ทางโรงเรียนบ้านร่อนก็ได้นำมาจัดหลักสูตรแบ่งออกเป็นสามเรื่องหลักเรื่องแรกก็คือขยะมีค่าถ้ารู้จักใช้ ก็เป็นการนำขยะต่างๆมาจัดแยกแล้วก็นำไปประดิษฐ์สิ่งของได้หลากหลาย อย่างดอกไม้ ชุดสวยๆโคมไฟ ที่ใส่ของ ส่วนเรื่องที่สองชื่อเกษตรไร้สารอาหารปลอดภัย เน้นการปลูกพืชผักสมุนไพรที่ใช้ทำกับข้าวเชื่อมโยงไปถึงตลาดนัดนักเรียนที่เด็กๆเอาผักปลอดสารพิษมาวางขายยังไงล่ะครับ จุดประสงค์หลักก็คืออยากให้เด็กๆได้กินอาหารจากผักที่เด็กๆปลูกเองซึ่งปลอดสารเคมีและใช้ปุ๋ยธรรมชาติที่ทำเอง และสุดท้ายเรื่องที่สาม การทำน้ำหมักชีวภาพ อันนี้แหละคือส่วนสำคัญที่ช่วยทำให้เด็กๆได้ทดลองทั้งสนุกสนานแล้วก็ได้อาหารปลอดภัยไปในตัวด้วย
ปันปันปันให้ทันพรุ่งนี้ไม่งั้นครูตีอายตายต้อง
เมื่อเมล็ดถั่วสร้างการเรียนรู้ให้กับเด็กๆในโรงเรียนบ้านร่อนได้ เมล็ดถั่วก็เดินทางต่อไปครับ
มัน เสร็จให้ทันมีการบ้านส่ง ลอง ลองชวนผู้คน หยุดสับสน แล้วชวนตัวเอง โลกนอนสบาย ทำสบายสบายทำหัวใจเอกคเนกบ้านเราเมืองเราป่าเราฟ้าเรา
ไปเลยไปเก็บนะ
อยากรู้จัง
นี่
อ๋อ นั่นไง อีกถึงไหมคะถึงไหมคะ
ถึงจ้า
ถึงไหมถึงไหมถึงไหม
อึ๊บ
อื
อึ๊บ
อพี่แหวนสู้สู้พี่แหวนสู้ตาย
นี่ อย่างเนี้ยปลูกได้แล้ว
นี่ ไหนขอดูหน่อย อ๋อถ้าสุกแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ถึงจะปลูกได้เม็ดข้างในใช่ไหมคะ
จ้าอ่ะ
เม็ดสีแดงเลย
ไปเลยเดี๋ยวไปเก็บถั่วกัน
สวัสดีค่ะ
นี่แม่พี่จ้ะ
ค่ะ
แล้วถั่วนี่เอาไปปลูกได้เลยหรือเปล่าครับ
ปลูกได้เลยจ้ะ
อืม
อืม แล้วเวลาปลูกขึ้นมามันจะใหญ่เหมือนแจ็คผู้ฆ่ายักษ์หรือเปล่าคะ
มันไม่ใหญ่หรอกลูก
อ๋อแล้วต้นก็เล็กๆเหมือนที่ไปดูกันมาตะกี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ตื่นตามองฟ้าสดใส วันใหม่ของเรา
จะรู้ได้ยังไงเวลาที่เราตากแดดแล้วกับยังไม่ได้ตากแดดจะต่างกันตรงไหนอะคะ
ก็ขวักมันสุกไงลูก
อ๋อ
มันจะสีเป็นแบบนี้เลยเหรอ
นั่นจะ ใช่
ใช่
รอคนมาจากแดนไกล เติมฝันที่ใฝ่ให้เป็นจริง มือน้อยช่วยถนอมความฝัน
แล้วเนี่ยเราเนี่ยได้เยอะแล้วเนี่ยเราเอาไปปลูกกันเลยไหมคะ
ไปเลยค่ะไปเลย
ไปเลย
ว้าวเยอะเลย
เวลาที่เมล็ดถั่วเดินทางมาถึงที่บ้านของนักเรียนคนไหน ความรักความผูกพันก็จะเกิดขึ้นกับครอบครัวนั้น เพราะทุกคนในครอบครัวจะช่วยกันเพาะปลูกเมล็ดถั่ว และประคบประหงมต้นถั่วน้อยๆให้มันค่อยๆเจริญเติบโต
หลอกหลอก มือเราแบบนี้มือเราเออเห็นไหมมันไหลไปตามร่องลูก นั่นแหละ
มือน้อยช่วยถนอม
ไปตามร่องนั่นแหละ
อยากรู้ว่าตอนมันงอกมาตอนแรกมันจะงอกมาแบบไหนอะคะ
มันจะงอกขึ้นมาเหมือนกับถั่วงอกที่เขาขายในตลาดนั้น
อ๋อมันจะค่อยๆงอก
มันจะ ค่อยๆงอกขึ้นมาเหมือนกับถั่วงอกในเครือใช่ไหม
สมมุติเม็ดอย่างนี้แล้วมันก็จะงอก
นั่นแหละ พอมันตั้งตั้งต้นได้มันจะแตกขึ้นมาเป็นสองใบก่อน
เราก็ต้องทำอะไรก่อนทำนำก่อนใช่ไหมคะ
หน้าปกสองหน้าอย่างนี้
เมื่อปลูกถั่วเรียบร้อยแล้ว เด็กๆก็ต้องบันทึกเรื่องราวของต้นถั่วลงบนสมุดเล่มเล็ก จะเป็นเรียงความ เรื่องเล่า หรือบทกลอนก็ได้ครับ แล้วแต่ความถนัด และก็ยังตั้งชื่อเรื่องได้ตามใจชอบ
ของเราเริ่มต้น
เด็กๆไม่ได้บันทึกแค่ถั่วเมล็ดเดียวเท่านั้นนะครับ แต่เรื่องราวรอบต้นถั่วยังมีอีกมากมาย
เลย
เพราะเมล็ดถั่วเดินทางไกลครับ
เพราะว่าข้าพเจ้าเมื่อวาน
เรื่องราวระหว่างทางจึงเริ่มจากเมล็ดถั่วไปถึงโรงเรียนบ้านร่อน แล้วเชื่อมต่อไปยังครอบครัวของเด็ก
หมุดเล่มนี้เราทำเมื่อไรยังไง
ๆ บางครั้งเรื่องเล่าของเด็กๆจึงหอมกลิ่นความอบอุ่นของครอบครัวด้วยครับ
ช่วยถนอมความฝัน
อ่ะเขียนนะเขียนเขียนชื่อข้างหน้าปกแล้วก็เขียนเรื่องทับภาพ
เก็บไว้แบ่งปัน น้องพี่ เกิดเป็นสายใยที่ดีผูกร้อยสัมพันธ์งดงาม
เมล็ดถั่วยังไม่เหน็ดเหนื่อยครับ มันยังออกเดินทางจากครอบครัวของเด็กๆไปสู่ชุมชนบ้านร่อน และสร้างความสัมพันธ์กับผู้รู้หรือครูภูมิปัญญาในชุมชนบ้านร่อน
ก็ใช้ขี้เลื่อย นะ ถ้าเผื่อว่าที่บ้านเราคุณพ่อคุณแม่มีขี้เลื่อยข้างบ้านนะนะ บอกอย่าเอาไปทิ้ง จะไปซื้อเชื้อเห็ดมาซื้อถุงมานะ เก็บใส่เชื้อเองแล้วเก็บไว้เงี้ย อีกประมาณเดือนเศษเศษ มันจะออกดอกให้เรากิน ยังมีอีก ของ ของคุณตามีเยอะแยะมา ให้อีก นี่ละ เรียกว่าผักหวานช้างโขลง
บนนู้นมั้ย
รู้ไหมคำว่าโขลงคืออะไร
แข็งแรงช้าง
ผมคือเพื่อของ
โขลงคือการรวมหลายๆตัว เป็นฝูงหนึ่งแทนที่จะถ้าสมมติว่าเป็นวัวเป็นควายก็เรียกเป็นฝูง
ผมคือพวกพัก
แต่ช้างก็เรียกเป็นโขลง
เป็น พวกเป็นพัก เป็นพวกเป็นพัก
อ่าก็เรียกเป็นโขลง ผักนี้ก็ช้างมันชอบ กินกันเป็นโขลง <laughs> แล้วจะได้บอกเขารู้เรื่องว่าต้นเขลียงเนี่ยนะ ขยายพันธุ์ด้วย การปักชำกิ่งก็ได้นะ เรียกปักชำนี้กิ่งนี้
บ้านตาสว่านนี่ก็ผลไม้เยอะครับ
เขาต้องเก็บแล้วไป
และยังมีบ่อปลาจนแทบไม่ต้องออกไปซื้อของกินจากข้างนอกเลย
ล้างน้ำปูนกัน
นี่แหละครับที่เขาเรียกว่าพออยู่พอกินของแท้
ผักตบชวา
ไม่ใช่
อ้าว
ผักจอก
อ้าว
ไปดุมอยู่ไป ไม่มีกลิ่น
ดมบ้าง จมูกเสียเปล่า แป๊บนึงดมก่อน ไม่ได้จมูกเสีย <laughs> ไม่มีกลิ่น
เออดมนี้ดมที่คุณตา หอมไหม หอมเปล่า
หอม
ได้กินดู
ครับ
กินดูสิ
กินได้
ได้สิ
กินได้
กินได้กินอร่อยด้วย
กินใบ